ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวป้อมนำเหรียญรุ่น พยัคฆ์เศรษฐีพันล้าน ครับที่เพิ่งปลุกเสกเมื่อ 15:09 น.วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 มาส่องปัน FC ทุกท่านได้ ชมกันว่าเหรียญแท้ๆเป็นยังไงนะครับ เอาง่ายๆว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ ก็ท่านก็อยู่วัดป่าอิสระธรรมตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันท่านก็ 86 พรรษา ครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศมากมายนะครับรุ่นนี้ที่บ่าวป้อมเอามาส่องให้ชมก็มีราคาทุกเนื้อนะครับ สนใจบูชาก็ติดต่อบ่าวป้อมที่ ID Line 0812829968 หรือใน Shopee ได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ วัตถุประสงค์การจัดสร้างเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ สิ่งก่อสร้างภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ รุ่นนี้ถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ สร้างเพียงแค่ 3,691 องค์ บ่าวป้อมก็อาจจะมีไม่ครบทุกเนื้อแต่มีราคาทุกองค์นะครับ เริ่มจากองค์ที่1นะครับ องค์ที่1จะเป็นรายการที่ 22 นะครับ รายการที่ 22 รายการที่ 22 นะครับ เป็นเนื้อ อัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์ลงยาสีน้ำเงินนะครับ หน้าหลัง สวยแค่ไหนดู ลักษณะก็เป็นเหรียญเสมาหัวเสือก็ว่าได้ นะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ ลงยาขอบพื้นด้านหลังนะครับ เป็นสีน้ำเงินขอบนอกเป็นสีเขียวด้านบน ลงยาสีแดง ด้านหลังก็ลงยาครับสีน้ำเงินนะครับ หลายคนสงสัยเอ๊ะลงยามีโค้ดยังไงบ่าวป้อมส่องดูแล้วนะครับ เป็นโค้ด ธรรมจักรนะครับ แล้วก็มีซอเสืออยู่ด้านในแล้วก็มีตัวเลขนะครับ แบบเหรียญนี้ที่อยู่ในมือบ่าวป้อมนะครับ มีโค้ดด้าน ซ้ายของเหรียญ โค้ดอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัวเลขกำกับอยู่ตรงนี้ ลงยาทับไปแล้วมาส่องดูครับ เดี๋ยวลงกล้องส่องนะครับ นะนี่ครับจะเป็นโค้ดนะครับ เป็นตาธรรมจักรนะครับ แล้วโค้ดวงกลม และก็โค้ดสอเสืออยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวเลขก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ในมือบ่าวป้อมองค์นี้เลข59ครับ ถือว่าเป็นเหรียญลงยาหน้าหลังที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบเหรียญสีมาไม่ควรพลาดนะครับ ด้านบน ลาภผลพูนทวี โอ้สมชื่อเลยครับ พยัคฆ์เศรษฐีพันล้าน นะครับอยากมีเงินล้านนะครับ ต้องมีนะครับ ด้านนี้นะครับมีคำว่าหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ วัดป่าอิสระธรรม ลงกล้องให้ดูก่อนนะครับ ดูจากด้านบนก่อน นะครับลาภผลพูนทวีนะครับ มีเลขกำกับ มียันกำกับนะครับ มีพยัคฆ์ ซ้ายขวา นะครับ มีพระปิดตาด้านใน แล้วก็มีคำว่า หลวงปู่สูนย์นะครับ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม นะครับ อากาศอำนวยสกลนคร สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญสวยงาม เหรียญหนึ่งที่สวยงามและสร้างน้อย ลำดับต่อไปรายการที่ 21 นะครับ รายการที่ 21 นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์ลงยาสีแดงหน้าหลัง ว่าสุดยอดงานลงยา ครับ อันนี้เป็นหน้ากากทองทิพย์นะครับ ลงยาสีแดงพื้นหลัง ขอบนอกเหรียญเป็นสีน้ำเงิน ด้านบนเป็นสีเขียวนะครับ ต่างจากลงยาน้ำเงินยังไงเอามาเปรียบเทียบดูเห็นไหมครับ ก็คือสีแดงสีเขียว นะครับ สลับกันนะครับ สีเขียวแบบลงยาน้ำเงินนี่ สีเขียวอยู่ขอบล่าง แต่ลงยาแดงสีเขียวอยู่ขอบบน ส่วนตำแหน่งเลขโค้ดกำกับนะครับ อยู่จุดเดิม เดี๋ยวบ่าวป้อมส่องกล้องให้ดู นะครับ มีโค้ดนะครับวงกลมนะครับ เป็นตาธรรมจักรนะครับ โค้ดสอเสืออยู่ข้างใน แล้วก็มีเลขกำกับนะครับ อยู่ใต้ลงยาด้านขวา องค์นี้ก็เบอร์ 21 นะครับ 21อ๋อหวยเพิ่งออก 12รายการที่ 3 รายการที่ 20 นะครับ รายการ21นี่จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ สีน้ำเงิน แล้วก็รายการที่ 20นี่จะเป็นกล่องสีแดง กล่องทึบสีแดงนะครับ รายการในมือบ่าวป้อม รายการนี้เรียกว่าเนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์ลงยาราชาวดีหน้าหลัง บ่าวป้อมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเรียกลงยาราชาวดีทำไมไม่เรียกลงยาเขียวไปเลยนะครับ ด้านหน้าหน้ากากทองทิพย์พื้นสีเขียวขอบล่างแดงขอบบนน้ำเงินนะครับ ที่ลงยา ส่วนด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับ หรือว่าสีเขียวเป็นศัพท์เรียกว่าราชาวดีก็ไม่ทราบ มาดูตำแหน่งโค้ด นะครับ ลงขออนุญาตลงกล้อง ตำแหน่งโค้ดอยู่ด้านซ้ายมือเหมือนกันนะครับสอเสือ วงกลมธรรมจักรนะครับ แล้วก็ เลขกำกับด้านขวานะครับ อยู่ใต้คำว่าทวี นะครับ อันเนี้ยโค้ดเนี่ยจะอยู่ใต้ลอลิง3รายการนะครับ20 21 22นี่เหมือนกัน นะครับ มีราคาทุกเนื้อ ส่วนตรงนี้ในมือบ่าวป้อมนี่ นะครับ องค์นี้รายการที่19นะครับ รายการที่19เป็นเนื้อ มหาชนวน ครับเป็นเนื้อมหาชนวน อ้อลืมบอกนะครับ รายการที่22นะครับจัดสร้างเพียงแค่74เหรียญนะครับรายการที่22นะครับที่เป็นลงยาน้ำเงินแล้วก็หน้ากากทองทิพย์ลงยาแดงนะครับจัดสร้างเพียงแค่79เหรียญ ส่วนลงยาราชาวดีหน้ากากทองทิพย์องค์นี้นะครับจัดสร้างเพียงแค่85เหรียญเท่านั้น ถือว่าน้อยมาก มาต่อนะครับรายการเนื้อชนวนผิวรุ้ง ใช้คำว่าเนื้อชนวนผิวรุ้ง เนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับจำนวนการจัดสร้างนี่ 2,000 เหรียญนะครับ 2,000 เหรียญถวายวัด500เหรียญนะครับที่เหลือก็แจกให้กับผู้มาร่วมพิธีนะครับแล้วก็ กรรมการส่วนหนึ่ง ลักษณะโค้ดตอนนี้อันนี้ไม่ได้ลงยานะครับ มีโค้ดนะครับตาธรรมจักรแล้วก็มีสอเสืออยู่ในวงกลมนะครับด้านซ้ายนะครับตรงข้อศอกของหลวงปู่ นะครับมีส่อง ดูหน้าหลวงปู่ชัดๆนะครับ เป็นรูปนั่งขัดสมาธิ ส่วนตัวเลขของเนื้อชนวนผิวรุ้ง มีครับ เลขเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับอยู่ทางด้านขวานะครับตรงใต้คำว่าทวี ครับอันนี้เป็นเนื้อชนวนผิวรุ้ง ก็เป็นเนื้อที่สวยงามอีกเนื้อหนึ่งนะครับ โดยรวม สายเสมาห้ามพลาดลาภผลพูนทวี เป็นอยู่ในรายการที่19ลำดับต่อมาอันนี้เป็นรายการที่16นะครับบ่าวป้อมมีไม่ครบทุกเนื้อนะครับแต่จะเอามาให้พี่น้องทุกท่านได้ชมกัน รายการที่16นะครับเป็นเนื้อ สัตตะโลหะลงยาแดงนะครับทราบว่าสร้างเพียงแค่218เหรียญเท่านั้นเอง ก็จะมีงานลงยาแดงครับ ตรงพื้นหลังอ้อมีลงยาจีวรด้วยขอบล่างนี่สีฟ้าขอบบนสีน้ำเงิน สัตตะโลหะก็มาจากการผสมผสานของโลหะ7ชนิดนะครับ ตำแหน่งโค้ดนี่ดูง่ายครับมีโค้ดอยู่ใต้ลอลิงนะครับ ตัวเลขอยู่ใต้คำว่าทวี นะครับอันนี้โค้ดนะครับให้เห็นชัดๆแล้วก็ลักษณะตัวเลขเป็นเลขอาราบิกนะครับ ลำดับต่อไปนะครับรายการที่ เอา13ก่อน เอา15เลยครับ15เมื่อกี้16รายการที่16นะครับเป็นอัลปาก้าเนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงินนะครับจะเห็นว่า ลงยาจีวรเหมือนกันลงยาจีวรส้มพื้นหลังสีน้ำเงินนะครับขอบล่าง สีเขียวขอบบนสีน้ำเงินนะครับเนื้ออัลปาก้า ลักษณะเลขโค้ดเหมือนกับเนื้อสตาโลหะครับเลขโค้ดอยู่ใต้ โค้ดอยู่ใต้ลอลิงนะครับแล้วก็เลขกำกับอยู่ใต้คำว่าทวีนะครับมีเสือคู่2ตัว เนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าเนื้อสตะจะเห็นว่าลงยาเฉพาะด้านหน้านะครับ ที่เห็น จำนวนการจัดสร้างของเนื้ออัลปาก้าลงยา น้ำเงิน นะครับตามข้อมูลที่บ่าวป้อมนะครับมี จำนวนการจัดสร้างแค่181เหรียญเท่านั้นเองนะครับถือว่าสร้างน้อยมากครับอีกเหรียญหนึ่ง กระโดดมารายการที่13นะครับ เอารายการที่14ละบ่าวป้อมอ๋อรายการที่14เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยา ลายเสือครับบ่าวป้อมไม่มีก็เลยไม่ได้เอามาส่องให้ชมนะครับรายการที่13นะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาสีแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง223เหรียญ ก็ถือว่าสร้างน้อย ลักษณะการลงยาก็จะเห็นนะครับพื้นแดงจีวรเขียว บนน้ำเงินข้างล่างเขียว เทียบกับเหรียญสัตตะโลหะเหมือนกัน นะครับลงยาจีวรเหมือนกันแต่ว่าด้านล่าง ไม่เหมือนกันขอบล่างของสัตตะโลหะลงยาน้ำเงิน ขอบล่างของเนื้ออัลปาก้าลงยาเขียวครับ ด้านหลังโค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดวงกลม ทำมาจากมีสอเสือตรงกลางก็อยู่ตรงรอลิงนะครับแล้วก็ตัวเลขก็อยู่ตรงคำว่าทวี จำนวนการจัดสร้างครับไม่เยอะครับ223เหรียญ รายการที่12อัลปาก้าลงยาธงชาติบ่าวป้อไม่มีครับ มากระโดดมาเนื้อสามกษัตริย์เลย เนื้อสามกษัตริย์นะครับเนื้อสามกษัตริย์รายการที่11นะครับ จำนวนการจัดสร้าง219เหรียญเท่านั้นนะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้ กล่องพื้นเขียว ลักษณะเลขโค้ด เห็นไหมครับ เลขโค้ดเหมือนกับเนื้อทองแดง ไม่ใช่เนื้อมหาชนวนนะครับผิวลุงนี่ครับเลขโค้ดอยู่ตรง ข้อศอกด้านซ้ายของหลวงปู่ ส่วนเลขกำกับนะครับอยู่ใต้คำว่าทวีเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าองค์หลวงปู่นะครับเป็นสีทองจีวรเป็นพื้นนาคพื้นหลังเป็นสีเงินแล้วก็ขอบด้านนอกเป็นสีทอง ส่วนด้านหลัง นะครับ ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับเสือด้านซ้ายบ่าวป้อมลงนาคเสือด้านขวาลงทองนะครับยันด้านล่างเสือลงสีเงินนะครับ สวยงามครับถือว่าสวยงาม หน้าตาหลวงปู่ก็คมชัดนะครับคมชัด เห็นไหมครับ เหรียญนั่งยังคมชัดเลย ลำดับต่อไปรายการที่10รายการที่10นะครับเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์จัดสร้างเพียงแค่93เหรียญครับ หลายคนทราบดีอยู่แล้วนะครับเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับเนื้อตะกั่วเนี่ย ตามตำราโบราณบอกว่าเป็นเนื้อที่ดูดซับพลังงานมากที่สุดรองจากเนื้อทองคำบังเอิญรุ่นนี้ ไม่มีเนื้อทองคำนะครับมาให้ชม ลักษณะนะครับรายการนี้ครับพื้นนะครับเป็นเนื้อตะกั่วอันนี้จะเป็นหน้ากากทองทิพย์ โค้ด ที่เดิมครับใต้รอเรียงแล้วก็ตัวเลขอยู่ใต้คำว่าทวีนะครับ กล่องสีน้ำเงินนะครับกล่องสีน้ำเงินนะครับมีเลข10กำกับ และรายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นรายการที่9ครับเป็นรายการที่9รายการที่9เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วตอก9รอบ หลังเรียบหรือเนื้อตะกั่วหลังเรียบตอก9รอบ ให้ชมนะครับด้านหน้าองค์หลวงปู่นะครับก็จะมีตอก9ตอกเลข9อาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดู นะครับจะมีตอกเลข9นะครับรอบนะครับมี9ตัวที่1ตัวที่2 3 4 5 6 7 8 9มีตอกเลข9ไทยนะครับ9ตัว ครับ ส่วนด้านหลัง เป็นหลังเรียบนะครับมีโค้ด นี่ชัดๆนะครับ โค้ดวงกลมนะครับอยู่ด้านซ้ายตัวเลขอยู่ด้านขวา ครับเป็นหลังเรียบ หลังเรียบนะครับแบบที่เห็น จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะครับน้อย น้อยจริงๆ เนื้อตะกั่วหลังเรียบนะครับตอก9รอบจัดสร้างเพียงแค่68เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ทราบว่ารุ่นนี้นะครับจัดสร้างตามรายการจอง ทีนี้มาดูเนื้อบนกันบ้างเนื้อบนๆนะครับตั้งแต่เนื้อเงินขึ้นไปบ่าวป้อมมีมาให้ชม4เนื้อ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับกล่องกำมะหยี่จะเป็นสีชมพู นะครับพยัคฆ์เศรษฐีรวยพันล้านกล่องกำมะหยี่สีชมพู จำนวนการจัดสร้างเนื้อเงิน บริสุทธิ์ นะครับ รายการจำนวนตอนจองบอก168แต่จัดสร้างจริงๆนะครับแค่27องค์เท่านั้นนะครับ มีน้อยนะครับ ลักษณะต่อโค้ด โค้ดอยู่ตรงข้อศอกด้านซ้ายของหลวงปู่ นะครับตัวเลขก็อยู่ใต้คำว่าทวีนะครับ มาส่องดูความสวยของเนื้อเงินกัน เห็นไหมครับเนื้อเงิน ลักษณะโค้ดนะครับ แล้วก็ตัวเลขครับตัวเลขรู้สึกว่าจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเกือบทุกเหรียญคือใต้คำว่าทวีนะครับ ต่างกันตรงจุดที่ตอกโค้ดบางเนื้อ โอ้สมชื่อครับพยัคฆ์เศรษฐีพันล้านสวยงาม สายเสียมาห้ามพลาดครับลาภผลพูนทวี รายการต่อมานะครับอันนี้กล่องสีแดงนะครับตัวนี้เป็นเนื้อ เงินลงยาแดง เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ อยู่ในกล่องสีแดงนะครับกล่องกำมะหยี่สีแดง จำนวนการจัดสร้างนะครับเนื้อเงินลงยาแดงหน้าหลังครับเพียงแค่19องค์ ลงยานะครับ การลงยาเหมือนเนื้ออัลปาก้า เห็นไหมครับด้านบนสีน้ำเงินด้านขอบล่างนะครับสีเขียวจีวรส้มพื้นแดง แต่สังเกตง่ายครับเนื้อเงินกับอัลปาก้าต่างกันเห็นไหมครับความเงาต่างกัน ของเนื้ออัลปาก้าในสีจะไม่เงาไม่สว่างเหมือนเนื้อเงิน อันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตำแหน่งการต่อโค้ด เหมือนกันครับ โค้ดวงกลมนะครับ ทำมาจากอยู่ใต้คำว่าลอลิงนะครับโค้ดตัวเลขอยู่ใต้คำว่าทวี ในส่วนของลงยาแดงหน้าหลังเนื้อเงินนะครับต้องส่องกล้องนะครับเห็นไหมครับจะเห็นโค้ดนะครับใต้คำว่าลอลิง ตัวเลขใต้คำว่าทวีนะครับองค์นี้หมายเลข12ก็ถือว่าเป็นเนื้อเงินนะครับที่ลงยาหน้าหลัง สวยงาม จัดสร้างน้อยครับ19เหรียญเท่านั้น ลำดับถัดไปก็จะเป็นเนื้อ เงินลงยาลายธงชาตินะครับบ่าวป้อมไม่มีนะครับรู้สึกว่าจัดสร้างน้อยครับแค่4เหรียญเท่านั้นเอง ครับ หรืออาจจะมีอยู่ในตู้ก็ได้บ่าวป้อมยังหาไม่เจอ องค์ในมือบ่าวป้อมองค์นี้เป็นเนื้อเงิน ลงยาราชาวดีหน้าหลังอยู่รายการที่5นะครับ จำนวนการจัดสร้าง18เหรียญ กล่องกำมะหยี่สีส้ม นะกล่องกำมะหยี่สีส้ม ลักษณะการลงยานะครับ ลงยาจีวรส้มพื้นเขียว ลงยาขอบล่างสีน้ำเงินขอบบนสีแดง ด้านหลังนะครับสีเขียว ก็ยังข้องใจนิดนึงว่าราชาวดีนี่หมายถึงสีเขียวหรือแดงไง <laughs> เอานะครับ ลักษณะโค้ดนะครับใต้คำว่าลอลิงเหมือนเดิมนะครับตัวเลขอยู่ใต้คำว่าทวี นะครับอันนี้โค้ดอยู่ใต้ลอลิงเห็นไหมครับ ตัวเลขนะครับอยู่ใต้คำว่าทวีในมือบ่าวป้อมองค์นี้เป็นเลข5นะครับ จำนวนการจัดสร้างก็น้อยครับ18เหรียญ เท่านั้นเอง ลำดับต่อไปนะครับเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4นะครับเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำทองคำแท้นะครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำจัดสร้างเพียงแค่14เหรียญเท่านั้น ด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยหน้ากากทองคำงานหน้ากากก็ค่อนข้างที่จะเนียบอยู่นะครับเนียบ ไม่มีเงืองไม่มีง้าง แล้วก็ลักษณะการตอกโค้ดนะครับเหมือนเดิมครับอยู่ใต้ โค้ดวงกลมนะครับใช้คำว่าโค้ดวงกลมก็ได้สั้นๆนะครับอยู่ใต้ลอลิงนะครับและโค้ดตัวเลขนะครับอยู่ใต้คำว่าทวี มีราคาทุกองค์ครับสร้างน้อยราคายังไม่แรงครับสนใจรายการไหนก็ทักหาบ่าวป้อมได้นะครับตาม ID Line นะครับ 0812829968 นะครับ บ่าวป้อมยินดีให้บริการบ่าวป้อมก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็ บริการจัดให้นะครับบูชากับบ่าวป้อมบ่าวป้อมจะมีชุดมงคลให้นะครับจะเป็นชุดจีวร เกศาจีวรชันหมากและก็ข้าวบนบาทนะครับ นี่หลายคนเอ๊ะเป็นยังไงบ่าวป้อมนี่ ก็จะมีจีวรหลวงปู่นะครับมีฝ้ายผูกแขนมีข้าวก้นบาทแล้วก็ อันนี้ลูกอมชันหมาก นะครับ ซึ่งความหมาย ข้าวก้นบาทก็บอกเลยมีกินมีใช้ไม่หมดชานหมากใช้เจรจาค้าขายทำธุรกิจราบรื่นค้าขายดี จีวรได้บารมีหลวงปู่อยู่คุ้มครองสายศีลช่วยปกป้องคุ้มครองอันตรายทั้งปวงนะครับ ก็ท่านใดบูชากับบ่าวป้อมขอ สิ่งอันเป็นมงคลนี้จงบันดาลให้มีแต่ความสุขความเจริญเทินนะครับ อ้าว มาต่อที่เนื้อเงิน ลงยาแดงหน้ากากทองคำ เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำอยู่ในรายการที่2โอ้ไม่ใช่ที่3นะครับที่3จำนวนการจัดสร้าง9เหรียญ น้อยนะครับสร้าง9เหรียญ ลักษณะเหรียญนะครับสังเกตนะครับนี่หน้ากากทองคำนะครับพื้นแดง ขอบล่างน้ำเงินบนเขียว บ่าวป้อมเอา เหรียญในมือข้างขวาบ่าวป้อมนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงหน้ากากทองทิพย์เห็นไหมครับ คล้ายแต่ไม่เหมือนจะเห็นว่าความเงาของทองนี่ก็ต่างกันแล้วความเงาของเนื้อเงินนี่ก็ต่างกันแล้ว ด้านหลังลงยาคล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน ตำแหน่งโค้ดมาดูตำแหน่งโค้ด ครับมีโค้ดนะครับวงกลมอยู่ใต้ลอลิงนะครับวงกลมทำมาจากข้างในเป็นสอเสือนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับอยู่ใต้คำว่าทวีนี่ครับในมือบ่าวป้อมเป็นโค้ดเลข4นะครับเนื้อ เงินลงยาแดงหน้าหลังหน้ากากทองคำ จำนวนการจัดสร้างเนื้อนี้มีเพียงแค่9เหรียญนะครับไม่เยอะ ไม่เยอะ ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยงามนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะครับ 3,691 องค์นะครับ ท่านใดสนใจบูชาก็ติดต่อบ่าวป้อมได้นะครับ ในตาม Facebook ศูนย์จองพระใหม่ช่องข่าวบ่าวป้อมนะครับ หรือ ID Line นะครับ 0812829968 นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทำอะไร ก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญนะครับ พบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ